นี่นะคะ มะพร้าวน้ำหอมที่บ้านนิกกี้ นะคะ เราปลูกกันเอง อายุก็ เกือบสิบปีแล้วค่ะ นะฮะ ต้นสูง อ้าว เทรนเนอร์นี่เอง นะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ารอบๆของคอมะพร้าวเนี่ย มีมะพร้าวอยู่กี่ทลายกันนะคะ โอ้โห ดกจังเลย เห็นไหมคะท่านผู้ชม นู่น ยังมีอีกเยอะแยะเลย นะคะ ฉีดด้วยอาหารเสริมพืช YIC แคปซูลนาโนค่ะ และ YIC นาโนพลัสสูตรน้ำนะคะ ช่วยด้วยกันใช้ด้วยกัน ชุดคู่ขวัญ ดกไหมคะ นี่แหละค่ะผลงาน YIC ค่ะ เรียนเชิญท่านเกษตรกรที่เพาะปลูกสวนมะพร้าวนะคะ ทั่วประเทศ ลองใช้ผลิตภัณฑ์ YIC แคปซูลนาโนของบริษัท Yes I Can ดูนะคะ
Freedom is a dusty road heading on the highway. California skyway, lead us where we wanna stay. Suddenly a summer breeze breaks a misty morning. There's a new day dawning, better be on our way. So love me, love my dog. We lived the road too long to break up. Love me, live my life, travel through this land. I can't leave a friend. I promised that before we started. So love me, love my dog, then you'll understand.